ปัจจุบันนี้ถึงแม้การใช้งานโซลาร์เซลล์ตามบ้านจะได้รับความนิยมมากขึ้น แต่ขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์กักเก็บและจ่ายพลังงานไฟฟ้า ก็อาจจะยังมีความยุ่งยาก เพื่อแก้ปัญหานี้บริษัทในสหรัฐจึงพัฒนาอุปกรณ์กักเก็บพลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์พร้อมสถานีจ่ายไฟไปยังอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้าน ที่ทำหน้าที่ได้ครบจบในเครื่องเดียวค่ะ ตัวอุปกรณ์นี้มีชื่อว่า Bluetti EP 900 ทำงานร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์ ตัวอุปกรณ์ประกอบด้วยส่วนที่เป็นสถานีไฟฟ้าหรือ Power Station ซึ่งติดตั้งไว้ด้านบนของตัวเครื่อง ทำหน้าที่จัดการระบบส่งกระแสไฟต่างๆ และส่วนที่เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตแบบเดียวกับที่นิยมใช้ในรถ EV ซึ่งสามารถถอดประกอบและวางซ้อนกันได้ ซึ่งอุปกรณ์สามารถจ่ายไฟฟ้าได้ถึง 9.9 กิโลวัตต์ เพียงพอสำหรับการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ภายในบ้าน และใช้เป็นแหล่งพลังงานสำรองฉุกเฉิน เพื่อแก้ปัญหาไฟดับจากสถานการณ์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีระบบดึงพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้ส่วนเกินส่งขาย เพื่อสร้างรายได้เสริมอีกด้วย ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยตัวอุปกรณ์ยังมีระบบจัดการแบตเตอรี่อัจฉริยะ ที่สามารถตรวจจับและจัดการปัญหา อย่างเช่นไฟกระชาก การชาร์จเกินความจุ ความร้อนสูงเกินลิมิต หรือความผันผวนของแรงดันไฟฟ้าได้ทั้งหมด อีกทั้งผู้ใช้งานยังสามารถตรวจสอบสถานะการทำงานต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้โดยตรง ซึ่งจะช่วยรายงานภาพรวมการใช้พลังงาน พลังงานในแบตเตอรี่ และสุขภาพโดยรวมของแบตเตอรี่ในปัจจุบัน นอกจากนี้ตัวอุปกรณ์ยังมีจุดเด่นคือความแข็งแรงทนทานต่อสภาพอากาศสูง สามารถติดตั้งได้ทั้งในบ้านและนอกบ้าน และในกรณีที่ใช้งานในเมืองหนาวที่มีหิมะตก ตัวอุปกรณ์ยังมีระบบสร้างความร้อนให้ตัวเองทำให้เครื่องไม่กลายเป็นน้ำแข็งจนต้องปิดตัวลง รวมถึงบริษัทยังรับประกันว่าอุปกรณ์มีความแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้นานถึง 10 ปีอีกด้วย ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจที่อาจจะทำให้การใช้งานพลังงานไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ทำได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น เป็นการใช้พลังงานสะอาดที่ช่วยโลกได้ และยังช่วยประหยัดค่าไฟไปได้มากเลยทีเดียวค่ะ